วันนี้ภารกิจที่โคตรจะท้าทาย โอกาสที่จะได้ปูดำมามันน้อยมากๆ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับ ว่าวิธีการดักปูดำมันจะมีวิธีการของมันอยู่ วิธีการนี้มันไม่มีใครใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผมจะทำยังไง พร้อมหรือยังครับ ไปครับ อ่ะโอเคทุกคนตรงนี้นะครับที่เราจะมาปฏิบัติภารกิจกันวันนี้ เรามีไซดักปูอยู่ทั้งหมดห้าลูก เราจะใช้ไซดักปูทั้งห้าลูกนี่แหละ ปักให้ชิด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 ติดกันเลยทั้งห้าลูกคนดักปูก็รู้กันนะครับ ว่าดักปูดำแบบนี้ มันไม่มีใครเขาทำกัน แต่วันนี้ผมจะมาทำให้ดูครับว่ามันจะได้ผลแค่ไหน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มปักจากตรงนี้ แล้วไปสิ้นสุดที่ตรงโน้นปิดซอยเลยมามาเริ่มกันเลย เรียบร้อยครับทุกคน นี่เราปักเรียงกันเลย วิธีการนี้คนหาปูดำก็รู้กันดีนะครับ ว่ามันไม่มีใครก็ทำกันแบบนี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้น้ำก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ถือว่ายกได้แล้วนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูจากด้านบนกันก่อนดีกว่าเฮ้ยทุกคน มีลุ้นมีลุ้น อ่ะทุกคนเห็นไหมครับ นั่นคือกันที่เราปักไว้ มีห่มก็มีห่มมีห่ม ดูครับดูน้ำดูที่ผิวน้ำทุกคน โหอันนี้คือเอาอะไรมาท้าก็ได้ครับมั่นใจเลยว่ามีแน่นอนครับผมเมื่อกี้เราก็ได้สังเกตการจากข้างบนไปแล้วนะครับมีแววที่เราจะไม่เหลาครับทุกคนวันนี้ไปครับเดี๋ยวเราลงไปดูในน้ำกันไปยกมาดูกันให้ชัดๆเลยว่ามันจะเหลาหรือไม่เหลาวันนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า มาดูกันครับกันแรก เฮ้ยมีห่มมีห่ม เฮ้ย ชัดเจน ได้มาตัวนะครับเฮ้ยไม่ได้ตัวสองตัวแถมหอยมาตัวด้วยครับนี่ เบิกเลิกได้สวยมากครับนี่คือคันแรกของเรา จัดมาแล้วหนึ่งตัวไปดูอันที่สองกันต่อครับปักไว้ก่อน ไปครับไปดูอันที่สองกันต่อ มาครับทุกคนคันที่สอง ไปเอา เฮ้ย คันที่สองเหลาครับผม โอ้โหปลาไม่แหว่งเลยครับทุกคนคันที่สองเหลาครับผม คันที่สามมันต่อ เงียบมากครับทุกคนนี่ปกติถ้ามีปูนะครับถ้าเราเดินมาอยู่ใกล้ๆแบบนี้นี่คือคันต้องห่มเลยนะครับ มาลุ้นกันที่สามครับ โอ้ยหนึ่งตัวครับผม กันที่สามไม่หลาวครับผมจัดมาอีกหนึ่งตัว สุดยอด กันที่สามไม่หลาวครับผมจัดมาหนึ่งตัวไปลุ้นกันที่สี่กันต่อไปกันที่สี่ มาครับทุกคนกันที่สี่นะ เฮ้ยเฮ้ยมีกระทบมีกระทบ แปว หลาวครับผมสงสัยกระทบกิ่งไม้นี้ <laughs> หลาวครับผมกันที่สี่หลาวครับผมไม่เป็นไรครับมีเหลืออีกกันหนึ่งกันสุดท้าย นี่คือกันสุดท้ายกันที่ห้านะครับที่เราดูมาจากด้านบนเมื่อกี้นี่คือแบบมีห่มด้วยนะครับแต่ที่ดูจากข้างบนที่ชัดที่สุดก็คือกันแรกใช่ไหมครับที่ห่มแบบน้ำน้ำแบบ หวยเลยน้ำหวยเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับว่ากันที่ห้ามันจะมีไหม สาม สอง หนึ่ง เอ้ยไม่หลาวครับผมถือว่าไม่หลาว ถือว่า ตัวกระจี๊ดลิกมากครับผม แล้วได้หอยมาตวงด้วย โห ตัวเล็กแต่แรงห่มเยอะมากโอเคได้ตัวเล็กมาตัวนะครับกันที่ห้าแต่ว่าปล่อยดีกว่ามันเล็กเกิน นี่นะครับ เล็กมากครับทุกคน ไป อ่า โอเคเรียบร้อยครับทุกคนภารกิจหาปูดำของเราวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีถือว่าไม่เหลานะครับผมเพราะว่าได้มาสามตัวเฮ้ย